ครับสวัสดีครับ SanMinifarm ครับสวัสดีครับเนาะ มื้อนี้ก็ ว่าจะปล่อยไล่ทุ่งมือแรกครับมือแรกเนาะครับเนาะแต่ว่า มาเบิ่งก่อนครับมาซ้อมเบิ่งก่อนครับมื้อนี้วันแรกเนาะ มาซ้อมเบิ่งว่าเพิ่นไปจังไดมาจังได เป็นตะพานบ่ มาถึงตอนนี้ก็มาถึง สาธแม่แต๋วพ่อการแล้วครับมาทาง พี่แล้วมาพ้อฝูงควายครับ ควายครับน่าจะเป็นงัวทำแม่ดอนครับเนาะ ตามมานำเนาะแอดมินนำทีมมาครับเนาะงัวแอดมินนำทีมมา เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับเนาะ ครับ ควายมาครับเนี่ยฝูงควาย อาจจะเป็นควายบรรจานครับนะ ตามที่ได้ยินข่าวสมมติบรรจานก็เป็นบันพ้นด่วนครับเนาะ ฝูงควายเมื่อปีกลายเนาะ ฝูงนี้ละมั้งครับเนาะ ของแอดมินกะลุกขึ้นก่อนกำลังนั่งอยู่โอ้ยครับ มาพี่ครับเนาะ มาคอกเดียวเลยครับปล่อยลงตรงทางโค้งนะครับทางโค้งหนองโน่ครับ ปอนเคยปล่อยประจำครับของปี เพิ่นก็ตรงมาเลยนะครับ ดิ่งดิ่งมาเลย มาจุดพี่เลยมาโน่นเลยครับเนาะ มาแถวนี้เอิ้นโน่นหัวพอครับนะ ก็ดิ่งมาพี่เลย ล่มเนี่ยครับเนาะ ตรงมาเลยครับมาถึงจุดที่เพิ่นเคยอยู่ครับ นะ มาถึงจุดพี่ สานี่ครับปกติมันแรงก็จะ สุปี2ปีที่ผ่านมาแรงครับเนาะน้ำก็จะเหลือแค่ในหูสระปีนี้น้ำยังหล่นหน้าอยู่ นี่ครับ น้ำหล่นหน้าอยู่ก็เลย แต่ว่าสมบูรณ์ด้วยลูกเขาครับแล้วก็ โอกาสที่หญ้าสิโป่งก็อีกโดนครับเนาะหญ้านี่น่าจะโป่งเพราะว่าดินบ่แห้งมันก็โป่งบ่ได้ครับหญ้า ก็น่าจะดีครับดีตรงที่ หน้าแล้งอาจจะน้อยครับสั่น จะอุดมสมบูรณ์ครับนะ หน้าแล้งอาจจะสั่นครับเนาะ เฮ็ดหน้าเร็วแล้วก็ หญ้าเพิ่นก็สิมีกินเรื่อยๆครับน้ำมีกิน บ่เดือดร้อนเรื่องน้ำครับเนาะ แต่จะมีปัญหาเรื่องงัวตกสระเนาะงัวน้อยครับเนาะ ต้อง มาเบิ่งบ่อยครับนะมาเบิ่งให้ดูขึ้นเพราะว่า แอดมินมี5ตัวนะปีนี้สำหรับปีนี้นะได้มา5ครับเนาะ ตัวแรกก็ ทองแดงตัวที่2ก็ ลืมชื่อครับมีโชค มีโชค ตัวที่3ก็ น่าจะเป็นสินสุวรรณครับเนาะศรีสุวรรณสินสุวรรณ ศรีสุวรรณก็ได้สินสุวรรณ แล้วก็ ตัวที่4ก็เป็น ของไผนอของแอดมินอ๋อของแอดมินตัวที่4เป็นคำแพงครับเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยตัวที่5เนาะ ตัวที่5เป็นปุยฝ้าย5ตัวสำหรับปีนี้ครับเนาะ มาก็มีแม่นวลอาจจะ ปีหน้าครับเนาะอาจจะคลอดปีหน้ากำหนดเพิ่น ก็ในฤดูกาลเป็นฤดูกาลร่วมเนาะก็จะมี6นะครับเนาะ เมื่อปีนี้ทับปีหน้าตัวหนึ่งปีนี้หาปีหน้าหนึ่งเป็น6ครับฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลครับ มาคอกเดียวครับ มาทั้งหมด11 16ตัวนะครับเนาะปีนี้16ตัวครับเนาะได้มาเพิ่ม5ปีที่แล้วได้เพิ่ม3เป็น8นะครับ จากงัวทั้งหมด8ตัวครับเนาะ8ตัวซึ่ง เป็นแม่ลูกเป็นส่วนหลายครับเนาะบ่ได้เป็น งัวแม่พันธุ์มาหมดนะครับเนาะมีแม่ลูกมาประมาณ3คู่ครับเนาะ3คู่แล้วก็งัวสาว2ครับเนาะ3คู่ก็เป็นงัวสาว2 8ครับนะครับได้มา8ตัวครับนะ ผลผลิตภายใน3ปีครับเนี่ยครับ3ปี3ปีก็จะอยู่ที่8ตัวนะ8ตัว บวกของเก่าเป็น8ก็เป็น16ครับเนาะ3ปีได้16ตัวนะสำหรับ แม่พันธุ์บ่ครบนะครับ ออกมาก็เป็นตัวแม่นำเนาะ ที่เอามานี่เป็น3โคมครับแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก3แล้วก็แม่สาว2ครับ ไปแล้วครับมาบอนเก่าครับบอนเพิ่นเคยกินครับบอนเคยอยู่อูเคยนอนครับเนาะ มาบอนเก่า ลมแห้งอาจจะบ่ได้ยินแอดมินนะครับเนาะเสียงลมอาจจะ ดังครับ นี่ครับทั้งงัวทั้งควายครับมาเพิ่นเคยกินมานี่เพิ่นก็มานี่ครับนะทุกปีต้องมาลงสางนี่ครับสานี่ ปีนี้เพิ่นก็มาคือเก่าครับนะแสดงว่า มื้ออื่นนี่แอดมินสบายใจได้ครับเนาะ มื้ออื่นนี่เอารถบ่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์มานำครับเนาะอีกจัก ว่าจะเบิ่งจักอาทิตย์ครับเพราะว่ามีน้ำครับ มีน้ำนะครับสิออกมาเบิ่งดูอยู่ครับเพราะว่า มีน้ำนำแล้วก็งัวน้อยครับงัวน้อยหลาย ไปแล้วครับไปแล้ว ครับ ถือว่าผ่านครับเนาะมื้อนี้ทดสอบผ่านครับเนาะ ทดสอบฉลุยครับเนาะ ผ่านครับ ถือว่าใส่ได้เลยครับเนาะ สำหรับงัวของแอดมินครับ16ตัวนี่บ่สนไผครับ อัดมาอยู่คอกเจ้าของเลยครับเนาะของตัวเองมาเลยครับ มาดิ่งๆมาฮอดโน่นเพิ่นก็อยู่ครับเนาะแอดมินว่าแต่SanMinifarm นะ ติดครับอาจจะเปลี่ยนกันลืมครับ SanMinifarm สันเองครับสันกันเลยว่า เพิ่นจะเป็นจั่งใดครับเนาะ สำหรับงัวปล่อย ว่าสิปล่อยนี่เป็นจั่งใด เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วครับเนาะ ก็เหลืออยู่แต่ข้าวมัดในหนองครับ บ่หลายครับเนาะ ก็มาเฝ้าระวังให้เพิ่น ถ้างัวข้ามมาเฮาก็สลุยครับเนาะ แต่มื้อนี้ออกมาประมาณเที่ยงครับเนาะ 11 โมง มาฮอดบ่อนปล่อยก็เกือบเที่ยงครับเนาะ 11 โมงกว่า ก็ผ่านครับ ผ่านฉลุยครับ ดีใจครับว่าเพิ่นเคยมา 3 ปีแล้ว ถือว่าฤดูกาลไล่ทุ่งเฮาได้เริ่มขึ้นแล้วครับเนาะ เริ่มขึ้นตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปครับเนาะ วันศุกร์นะ วันศุกร์ น่าจะวันศุกร์ที่ 4 มั้งครับเนาะ ศุกร์ที่ 4 ถ้าบ่ผิดพลาดเนาะ ศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 ฤดูกาลไล่ทุ่งของเรามาแล้วครับเนาะ ไล่ทุ่งปีนี้น้ำจะเยอะครับเนาะ มาแล้ว ก็สำบายแล้วครับ บาดนี้มีเวลาได้พักครับ มีเวลาได้พักผ่อน มีเวลาได้เฮ็ดเวียก ไปขนเฟืองขนฟางครับเนาะ ก็จะออกมาเบิ่งเรื่อยๆครับ เอามอเตอร์ไซค์มาเบิ่ง จักรยานมอเตอร์ไซค์ครับเนาะ ปล่อยปุ๊บ อาจจะปล่อยแต่เช้าครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเริ่มจัก 8 โมงก่อนครับ 8 9 โมงครับ ในอย่างสายเนาะ ถ้าปกตินี่ตื่นขึ้นปล่อยเลยครับเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงครับ แต่ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ ก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะปล่อยประมาณสัก 8 โมงเช้าถึง 9 โมงอย่างสายเนาะครับเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆออกมาก่อนครับเนาะ เพราะงัวแอดมินนี่ถ้าบ่มีหมู่อยู่เทิงหน้านี่บ่อยากมา โอ้ย ลมแฮงคักครับ ลมครับ เบิ่งบรรยากาศเอาละกันครับเนาะ เสียงเว้าอาจจะบ่ได้ยินครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศลมอย่างแฮงครับ มาเป็นอาทิตย์แล้วครับลมนี่ เบิ่งควายใกล้ๆกันครับเนาะ ควายกินหญ้าใกล้ๆกัน ฝูงนี่นะ บ่เป็นบ้านโพนด่วนก็เป็นบ้านจานนะครับเนาะ นี่ครับ สภาพก็มีของคอกพ่อตี้อะครับ คอกแม่ดอนขึ้นมานำก้นนะ นำก้นงัวแอดมินครับ ปกติก็มาอยู่นี่แหละครับเนี่ย พ่อทรายก็มาแล้วครับ พ่อทรายมาแล้วพุ่น พ่อรัฐก็มาแล้วครับ คนมาครับ จอรอ จอรอมา ทั้งงัวอยู่ข้างล่างครับ ครับนะ นี่ครับ เสื้อฟ้าๆนี่บ่ฮู้ผู้ใด โอ้ย ถ้าบ่แม่นแม่ดอนก็น่าจะเป็นแม่สันเนาะครับเนาะ ขี่จักรยานมาเนี่ยครับเนาะ เป็นแม่ดอนเป็นไปได้ เพิ่นมานำงัวกันครับเนาะ งัวเพิ่นมาทางนี้แล้ว โอ้อันนี้เป็นคิกครับกะโลงไม้ครับโอ้ย กะโลงไม้ครับไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะครับเข้าใกล้ได้บ่ นี่ครับโอ้ยขยับจักหน่อยนะครับเนาะ นี่กะโลงไม้ยังมีครับ เนาะ ในควายตัวนี้ครับเนาะ กะโลงไม้ สันก็บ่ได้เบิ่งครับเป็นไม้ไผ่มั้งครับเนาะ น่าจะเป็นไม้ไผ่รอยเพิ่นแมงไม้ไก่ครับเนาะ สำหรับควายกับไม้ไผ่ครับโอ้โหครับ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจครับเนาะ บ่ได้เบิ่งโดนแล้วครับนี่ก็กะโหลงควายครับ โอ้ยครับนะไผ่ใส่ลูก3อันครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับต่อไม้ไผ่แล้วก็เจาะเข้าท่าเด้ครับแต่เสียงเพิ่นบ่ดังปานใด แต่ไข่ก็บ่มีครับ เป็นไม้ดอนครับ ไม้ดอนมากครับ ครับเอามาครบทีมนี่ครับแม่สันแม่เหลียวก็มาโอ้ครับ นึกว่าบ่มาครับนึกว่าปล่อยแล้ว ไม่รู้ ควายมีหลายตัว <laughs> ฮะ19ตัวว่าซั่นเอ้าเห็นหยังน้อเนี่ยขึ้นโค้งกันเล่นโอ้ครับ บรรยากาศเฮา บ้านใดกว่า บ้านโนนตาดบ่ไปไป ไปเลย ว่าสั่นควายบ้านโนนตาดว่าสั่นครับโอ้เป็นบ้านจานเป็นบ้านดวนครับ มาไกลคือกันครับเนาะ โอ้ปล่อยเลยตัวนี้ควายบ้านโนนตาดครับ นี่ครับ ของฝูงบ้านโนนตาด19ตัวครับเอาแม่สันอย่าตีห้างครับมันเจ็บครับฟาดคักโลด เอาแม่เหลียวมาหยังครับ งัวงามครับ
มาเที่ยวตัวลักษณะนี้
โอ้มาเที่ยวว่าซั่นโอ้มาเที่ยวคือมาเก็บทีมงานเก็บลูกเขาครับนะ มาน้ำลมคือเก่าเหรอครับมื้อนี้ ลมพัดวีวีเอาของเอ็ดของSanMinifarm มาแล้วครับนี่ ดักมาก่อนหมู่นะครับบ่ได้สนไผครับยิ่งตรงมาเลย ก็จอดอยู่นี่ครับ นี่ครับ งัวน้อยก็หลายครับเนาะนี่ครบทีมเลยครับเนาะ1 2 3 4อ้าว ตัวอยู่น้ำแม่ครับเนาะ ครับ ครับ เอามื้อนี้พบพ้อกันซ้ำนี้ครับเนาะ SanMinifarm นำเสนอคือเก่าครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ